Pond5.com. Pond5.com. Pond5.com.
สงขลาจัดใหญ่เทศกาลสงกรานต์หาดใหญ่ด่านนอกกระตุ้นการท่องเที่ยว เทศบาลนครหาดใหญ่จัดพิธีมอบวุฒิบัตรนักเรียนชั้นอนุบาล 3 หลักสูตรประถมวัยททท.หาดใหญ่แถลงข่าวการจัดการแข่งขันเทนนิสนานาชาติหาดใหญ่ International Tennis Championship 2014 ครั้งที่ 4 สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่วงรั้วข่าว 97 ทางไทยทีวี 97 ออกอากาศผ่าน www.thaitv97.com และ FM 97.0 MHz ค่ะ เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ สงขลาจัดใหญ่เทศกาลสงกรานต์หาดใหญ่ด่านนอก กระตุ้นการท่องเที่ยว จังหวัดสงขลาจับมือทุกภาคส่วนจัดงานยิ่งใหญ่เทศกาลสงกรานต์ 2557 หาดใหญ่และด่านนอก กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว พร้อมยืนยันความมั่นใจสงกรานต์ปลอดภัยปลอดแอลกอฮอล์เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2557 ณ ลานใจกลางเมืองหาดใหญ่ ถนนเสน่หานุสรณ์ สงขลาพร้อมใจแถลงข่าว 2 งาน สงกรานต์ด่านนอก อำเภอสะเดา และสงกรานต์ในอำเภอหาดใหญ่ นายพิรศิลป์ พันเพ็ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเปิดเผยว่า จังหวัดสงขลาได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา เทศบาลนครหาดใหญ่ สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานหาดใหญ่ สำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุ เตรียมจัดงานหาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์ 2014 สงกรานต์ปลอดภัยปลอดแอลกอฮอล์ประจำปี 2557 อย่างยิ่งใหญ่ โดยกำหนดจัดงานดังกล่าวจัดขึ้นระหว่างวันที่ 11-13 เมษายน 2557 ที่บริเวณใจกลางเมืองหาดใหญ่ เพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของคนไทย เป็นการกระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจของอำเภอหาดใหญ่และจังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นศูนย์กลางของธุรกิจการท่องเที่ยว การส่งออกและเป็นชุมทางการคมนาคมของภาคใต้ พร้อมเป็นการสร้างภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศอีกด้วยสำหรับภายในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย เช่น การจัดพิธีแห่เทียมดา พิธีทำบุญตักบาตร ขบวนแห่พระพุทธสิหิงค์ การประกวดเทพีสงกรานต์ การแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง ทั้งยังมีขบวนแห่คาร์นิวัลหาดใหญ่ Colorful ยิ่งใหญ่ตระการตา ปาร์ตี้โฟมกับดีเจชื่อดัง การแสดงมวยทะเลและกีฬาพื้นบ้าน การออกร้านจำหน่ายอาหาร สินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆ ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดสำหรับกิจกรรมสงกรานต์ด่านนอกเฟสติวัลประจำปี 2557 ที่กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 เมษายน 2557 เทศบาลสำนักขามมุ่งมั่นส่งเสริม เผยแพร่อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทย โดยได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ชมรมผู้ประกอบการด่านนอก ชมรมชาวเหนืออีสาน ชมรมจีนยูหนาน ชมรมสี่ภาค ชมรมไทยใหญ่ ชมรมผู้สูงอายุ และผู้ประกอบการ พ่อค้าประชาชนด่านนอก และชุมชนในพื้นที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์สืบสานประเพณีไทย ฟื้นฟูกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงเทศกาลสงกรานต์ และส่งเสริมการท่องเที่ยวในเขตพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซีย และให้ชุมชนท้องถิ่นได้ร่วมกิจกรรมรื่นเริงกับกิจกรรมความสนุกต่างๆ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ทั้งนี้ภายในงานจัดให้มีกิจกรรมทำบุญเลี้ยงพระ ส่งน้ำพระพุทธรูป รดน้ำขอพรผู้สูงอายุ มอบของขวัญพร้อมเลี้ยงอาหารและเครื่องดื่ม กิจกรรมรำแห่กลองยาวต้อนรับนักท่องเที่ยว สืบสานหลากประเพณีหลากวัฒนธรรม พร้อมรื่นเริงกับกิจกรรมเล่นสาดน้ำ การละเล่นพื้นบ้านพื้นเมืองต่างๆ และสุดสนุกกับกิจกรรมต่างๆ บนเวทีการแสดงร่วมชมรถบุปผาชาติจากชมรมผู้ประกอบการด่านนอก ขบวนรถบุปผาชาติส่งน้ำพระ พร้อมทั้งลานไม้ค้ำชูพระพุทธศาสนา และสุดไฮไลท์ของงานกับลานอุโมงค์น้ำพุความยาว 80 เมตร พร้อมไฟแสงสีและบ่อเล่นโฟม
คนที่จะมาท่องเที่ยวหาดใหญ่ต้องเตรียมการ เพราะช่วงนั้นเนี่ยโรงแรมก็คงจะเต็ม แต่ว่าถ้าคนที่เตรียมการล่วงหน้าเนี่ยก็คงไม่มีปัญหาการ ที่พักเนี่ยก็สามารถกระจายไปยังอำเภอต่างๆ รวมทั้งจังหวัดใกล้เคียงเพื่อนบ้านเราได้ด้วยอย่างดีเลย แล้วก็จะเป็นการกระจายรายได้เรื่องรายได้กับพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน ส่วนปัญหาความปลอดภัยนี่ เราได้เตรียมคณะเราได้ตั้งคณะทำงานดูแลในเรื่องนี้ มีทั้งทางอำเภอหาดใหญ่โดยท่านนายอำเภอนรงค์พร ณ พัทลุง โดยมีอส.ของอำเภอหาดใหญ่ แล้วก็มี เทศบาลก็คือมีซิตี้คอปแล้วก็เทศกิจรวมทั้งเจ้าหน้าที่เทศบาล มีมณฑลทหารบกที่ 42 ค่ายเสนานรงค์ ซึ่งเขาได้ประชุมร่วมกันรวมทั้งโรงพักคอหงส์และโรงพักหาดใหญ่ ทางท่าน ผู้บังคับการ ตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเนี่ยได้ทุ่มเทเรื่องนี้มากนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เชื่อว่า ในเรื่องความปลอดภัยเนี่ย ทางส่วนราชการและผู้เกี่ยวข้องเนี่ยได้ดูแลกันอย่างเต็มที่
ต่อกันด้วยข่าวต่อไปค่ะ เทศบาลนครหาดใหญ่จัดพิธีมอบวุฒิบัตรนักเรียนชั้นอนุบาล 3 หลักสูตรประถมวัย เนื่องจากการศึกษาระดับปฐมวัยเป็นการจัดการศึกษาเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับเด็กก่อนเข้าสู่การศึกษาภาคบังคับ สามารถจัดได้หลากหลาย การจัดการศึกษาในระดับอื่นๆ โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือ เน้นการพัฒนาเด็กในทุกๆด้าน การจัดการศึกษาประถมวัยที่ได้การส่งเสริมและเหมาะสม จะเป็นรากฐานต่อการพัฒนาการศึกษาในระดับสูงต่อไปวันที่ 27 มีนาคม 2557 ที่หอประชุมพลาซ่าเทศบาลนครหาดใหญ่ ดร.ไพรพัฒโน นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ เป็นประธานในพิธีมอบวุฒิบัตรนักเรียนชั้นอนุบาล 3 พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ครูและผู้ปกครอง จากโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครหาดใหญ่ ร่วมในนิทรรศการการจัดการศึกษาประถมวัยเทศบาลนครหาดใหญ่ได้ให้ความสำคัญต่อการจัดการศึกษาประถมวัยมาอย่างต่อเนื่อง และจัดให้มีโครงการจัดนิทรรศการ การจัดการศึกษาประถมวัยขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ครูและนักเรียน ระดับชั้นประถมวัย ได้จัดนิทรรศการเพื่อนำเสนอผลงานรายงานความก้าวหน้า และประชาสัมพันธ์ผลงานของนักเรียน ให้แก่ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องต่อการจัดการศึกษาได้รับทราบ และสนับสนุนให้นักเรียนระดับชั้นประถมวัย ได้แสดงความสามารถอย่างเต็มศักยภาพ และเพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจส่งเสริมให้เกิดแรงจูงใจใฝ่สัมฤทธิ์ในการเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น ทั้งนี้ในการจัดงานนิทรรศการ การจัดการศึกษาประถมวัย และพิธีมอบวุฒิบัตรนักเรียนชั้นอนุบาล 3 ประกอบด้วยนักเรียนจากโรงเรียนเทศบาล 1 ถึงโรงเรียนเทศบาล 6 และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมัสยิดมัดยาเมาะมุสลิม ที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนผ่านเกณฑ์จำนวน 487 คน ประกอบด้วยโรงเรียนเทศบาล 1 เองเสียงสามัคคีจำนวน 89 คน โรงเรียนเทศบาล 2 บ้านหาดใหญ่จำนวน 100 คน โรงเรียนเทศบาล 3 โสพลพิทยาคุณานุสรณ์ 72 คน โรงเรียนเทศบาล 4 วัดคลองเรียนจำนวน 75 คน โรงเรียนเทศบาล 5 วัดหาดใหญ่ในจำนวน 49 คน โรงเรียนเทศบาล 6 อนุบาลในฝันจำนวน 64 คน และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมัสยิดมัดยาเมาะมุสลิมจำนวน 38 คน ต่อกันด้วยข่าวต่อไปค่ะ ททท.หาดใหญ่แถลงข่าวการจัดการแข่งขันเทนนิสนานาชาติหาดใหญ่ International Tennis Championship 2014 ครั้งที่ 4 เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในภาคใต้ วันที่ 27 มีนาคม 2557 เวลา 14 นาฬิกา ที่ห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานหาดใหญ่ หรือททท.จัดให้มีการแถลงข่าวการจัดการแข่งขันเทนนิสนานาชาติหาดใหญ่ International Tennis Championship 2014 ครั้งที่ 4 โดยมีนายธนกรจันทร์สว่าง รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา นายพฤกษ์พัฒโน รองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ นายพานุวรมิตรผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ นายสุรพลกำพลานนท์วัฒน์ นายกสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลา และนายวิโรจน์รักษากิจประธานชมรมเทนนิสเทศบาลนครหาดใหญ่ร่วมกันแถลงข่าว ด้านนายพฤกษ์พัฒโนรองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่กล่าวว่า ปัจจุบันการแข่งขันกีฬาเพื่อการท่องเที่ยวประเภทต่างๆ เป็นที่นิยมของนักกีฬาและนักท่องเที่ยว ทั้งที่เป็นผู้เล่นและผู้ชมการแข่งขัน จึงทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ความสำคัญต่อการจัดการแข่งขันกีฬาเพื่อการท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกับนครหาดใหญ่ถือว่าเป็นเมืองที่มีความพร้อม ทั้งในด้านสนามการจัดการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ บุคลากรด้านการกีฬา และสิ่งอำนวยความสะดวกด้านการท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติรู้จักเป็นอย่างดี นายพานุวรมิตรผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่กล่าวว่า การแข่งขันเทนนิสนานาชาติหาดใหญ่ประจำปี 2557 กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 4-7 เมษายน 2557 ณ สนามเทนนิสจิรนคร อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ชิงเงินรางวัลรวมประมาณ 90,000 บาท โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยว โดยใช้กิจกรรมการแข่งขันเทนนิส เป็นการเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวและรายได้ให้กับคนในพื้นที่ ซึ่งคาดว่าจะมีนักกีฬาทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ อาทิประเทศสิงคโปร์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย เบลเยียม เป็นต้น ที่มาเข้าร่วมการแข่งขันไม่ต่ำกว่า 250 คน ซึ่งจะสร้างรายได้ให้แก่คนในพื้นที่เป็นจำนวนมากสำหรับการแข่งขันแบ่งออกเป็น 4 ประเภทใหญ่ประกอบด้วย ประเภทเยาวชน ประเภททั่วไป ประเภทสูงอายุ และประเภทครอบครัวผูกพัน ทั้งนี้ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจ ร่วมชมและร่วมเชียร์เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาเทนนิสนานาชาติ ในวันและสถานที่ดังกล่าว
สำหรับการจัดการแข่งขันเทนนิสหาดใหญ่อินเตอร์เนชั่นแนลแชมเปี้ยนชิพครั้งที่4นะครับปีนี้ก็จัดเป็นครั้งที่4แล้ว3ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับปีนี้คิดว่าการจัดงานเนี่ยน่าจะเป็นรูปแบบที่ใหญ่ยิ่งใหญ่กว่าทุกปีที่ผ่านมานะครับเพราะว่ามีนักเที่ยวนักเทนนิสจากต่างประเทศเข้ามาเยอะนะครับมาเลเซียอินโดนีเซียสิงคโปร์ก็เข้ามานะครับปีนี้รูปแบบการจัดเนี่ยเราก็ปรับรูปแบบให้ยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็มีเยาวชนเข้ามาร่วมการแข่งขันด้วย ก็การจัดการแข่งขันกีฬานะครับเราถือว่ากีฬาก็เป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวนะครับ เดือนเมษาเนี่ยเราพยายามที่จะถือว่าเป็นเทศกาลของกีฬาด้วยแล้วก็ความสนุกสนานของงานสงกรานต์ด้วยนะครับก็ 60-70% นะครับที่มาเรื่องของการกีฬาปีนี้ก็ถือว่าน่าจะประสบผลสำเร็จดีนะครับแล้วก็ตอนนี้มีคนสมัครก็ประมาณ 200-300 คนแล้วอย่างน้อยก็ในช่วงวันที่ 4 ถึงวันที่ 7 เนี่ยความคึกคักของเมืองหาดใหญ่ก็น่าจะดีนะครับแล้วก็รายได้ต่างๆก็จะน่าจะมีการนำเข้ามาของต่างประเทศโดยเฉพาะต่างประเทศนะครับมาเลเซียเนี่ยรู้สึกว่ามีการจองโรงแรมในระดับราคาที่สูงมากนะครับก็ถือว่าเป็นการ เพิ่มรายได้ให้กับเมืองหาดใหญ่ในช่วงนั้นไปเป็นอย่างดีนะครับ ตั้งแต่ระดับเยาวชนจนถึง60-70 ปีก็มีนะครับมีนักกีฬาผู้สูงอายุอยู่ครับหลายหลายท่านเหมือนกันที่สมัครเข้ามา75 ปีรู้สึกจะอายุสูงสุดที่สมัครเข้ามาร่วมการแข่งขันนะครับเพราะว่าประเภทการแข่งขันนี่เราแบ่งตั้งแต่เยาวชนนะครับเยาวชนแล้วก็ประเภทสูงอายุ นี่อายุรวมกันตั้งแต่120 ปีนะครับ60 ปีคนหนึ่งแล้วก็75 ปีคนที่สมัครเข้ามานะครับที่สูงอายุมากที่สุดแต่ตอนนี้เรายังมีการรับสมัครเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็จะปิดรับสมัครในวันที่31 มีนานะครับก็น่าจะมีเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่4จนถึงวันที่7นะครับวันที่4นี่ก็จะเปิดเป็นการแข่งขันสำหรับเยาวชนทั้งหมดนะครับวันที่4ทั้งวันเลยนะครับส่วนวันที่5ที่6ที่7เนี่ยจะเป็นผู้สูงอายุแล้วก็ชายเดี่ยวทั่วไปชายคู่ทั่วไปแล้วก็หญิงเดี่ยวทั่วไปด้วยนะครับ รางวัลชนะเลิศประเภทชายเดี่ยวนี่ก็ 8,000 บาทนะครับแล้วก็รองชนะเลิศ 5,000 บาทนะครับประเภทชายคู่เนี่ยก็ 6,000 บาทนะครับแล้วก็ถ้าเกิดชายคู่สูงอายุเนี่ยก็จะ 5,000 บาทนะครับพร้อมถ้วยรางวัลและก็เหรียญรางวัลครับ อยากเชิญชวนให้คนในหาดใหญ่เองหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยมาให้กำลังใจนักกีฬาที่เขาเดินทางมาจากต่างจังหวัดด้วยนะครับหรือว่าคนในจังหวัดเราด้วยกันนะครับก็ วันที่ 4 ถึงวันที่ 7 นะครับที่สนามกีฬานครหาดใหญ่ก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับไปให้กำลังใจแก่กับนักกีฬาด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ช่วงรั้วข่าว 97 ก็ได้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในวันต่อไป ผ่าน www.thaitv97.com และ FM 97.0 MHz ค่ะ ดิฉันโซเฟนาฮายิมะเดง และทีมข่าวไทยทีวี 97 ต้องขอลาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังกันไปก่อน สวัสดีค่ะ
On5.com. On5.com. On5.com.